10 อันดับน้องเน่าที่เรากับกันชอบ จากวิดีโอที่เรามาแชร์น้องเน่าของเด็กๆกันนะคะ ก็มีคนคอมเมนต์มาเพิ่มอีกเยอะมากเป็น 2,000 กว่าคอมเมนต์เลย เราก็เลยเลือกมา 10 อันดับค่ะ
ก็กฎเกณฑ์ที่หยิบขึ้นมานะ มันก็ต้องนี่เลย เน่าขาดแล้วก็เซอร์มอมแมมใครมีครบพวกเนี้ยของแท้ original
ขอขึ้นแค่ภาพไม่ขึ้นชื่อแล้วกันนะคะ ของคนที่1เลย
ของแท้ครับ
คือด้านบนของหัวน้อง <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วอะแต่มันน่ารักอะมันเหมือนถูกตากแห้งมา
อืม ใช่
คนที่2นี่มีชื่อด้วยคนนี้พี่ยิ้มหวานไม่เห็นรอยยิ้มแล้ว <laughs> คือน้องถูกผ่าตัดหน้าท้องมานะคะ คิดว่าอาจจะเกิดจากการแบบใส่นุ่นกลับเข้าไปเพิ่มหรือเปล่าน่ารักอะต่อไปค่ะ
อืม อันนี้เนี่ยค่อนข้างจินตนาการเวอร์ชันแรกไม่ถูก
เวอร์ชันแรกอาจจะแบบเวอร์ชันที่ทำเองตั้งแต่แรกหรือเปล่า
มันตรงคอนเซปต์อะ
ต่อไปค่ะ
เปื่อยตาหายแล้วแขนเนี่ยเหมือนเอาอันอื่นมาต่อด้วยปะ
คือมันผ่านการดัดแปลงมาหลายเวอร์ชันแล้วอะ
อืม เนี่ยแหละมันต้องอย่างนี้
ต่อไปอันนี้คือคิดว่าน้องเน่าอ่ะน่าจะเป็นผ้า
อืม
แล้วมันคงแบบไม่สามารถอยู่เป็นผืนได้อีกต่อไปก็เลยเอามาพันบนน้องหมูอีกทีมีเรื่องราว
อืม อ่า มีเรื่องราวมี story
ต่อไปน้องหมีปูผ่าตัดหน้าท้องมาแล้วเหมือนกันน่ารักอ่ะคงรักมากอ่ะถึงเย็บแล้วเย็บอีกต่อไปพี่หมอนค่ะ
ใช่แล้ว อืม หัวยังจะมีนุ่นอยู่แต่ว่าด้านล่างลงมานี่ไม่เหลืออะไรละ
คือมันเริ่มกองอ่ะแยกส่วนกอง
เริ่มกองใช่
ต่อไปน้องแลมโบ้เห็นได้ชัดว่าพี่คนนี้น่าจะดูแลน้องแลมโบ้ดีมากถึงขั้นห่มผ้าห่มเลยดูแลดีมากค่ะต่อไป
อืม อ่า อ่าโอ้โห อันนี้มอมแมมมาก
ขนแบบบางจุดอะหายหมดแล้วอะขอโทษนะตาโปนแล้วอะลูก
เออ
คนสุดท้ายค่ะ
หมอนข้างแล้วก็หัวเป็นตุ๊กตาอะไรสักอย่างหนึ่งมองไม่ค่อยออกแล้วคลาสสิก กอดทุกวันน่ะ
ดีใจที่น้องๆทุกคนแชร์กันเข้ามาค่ะแล้วก็เรากับกันก็เลื่อนดูกันหมดเพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักอะ
อืม ใช่ เราไม่ต้องกลัวนะว่าใครจะมองว่ามันเก่า มันแบบมันเยิน มันมอมแมม มันซอมอเนี่ยแหละคือน้องเน่า เก็บมันไว้แล้วก็ภูมิใจ เพราะว่าอย่างน้อยเรากับน้องเน่าตัวนี้มันแบบเติบโตมาด้วยกันเนี่ย แชร์มาได้เรื่อยๆนะฮะ ก็อ่านทุกคอมเมนต์ดูทุกอันแน่นอน น่ารัก